สวัสดีครับ พบกันกับบันนี่คิงทีวีอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่ผมไม่ได้อัพคลิปมาสามอาทิตย์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ต้องไปขยันเรียนกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาอัพคลิปกันนะฮะ สำหรับชาวบันนี่คิงทีวีนะครับ ที่ถามผมว่าเราสามารถที่จะลง mod Minecraft ได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบครับ mod นี้เลยครับ Toomany Item ครับ ที่ทุกคนชอบใช้กันในการเล่น Minecraft นะฮะ ซึ่งสำคัญมากนะครับ ในการเล่น Minecraft แล้วก็เป็นประโยชน์มากนะครับ สำหรับคนที่เล่น Minecraft นะครับ ก็ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod Toomany Item กันก่อนนะฮะ แล้วก็เวลาการลง mod ก็เหมือนกันกับ Toomany Item ครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็ extract file หรือว่า extract here ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกเป็น extract file ครับ เพราะมันจะไม่รกครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ คือต้องมีโปรแกรม WinRAR ก่อนนะครับ ครับผม จากนั้นให้เปิดตัวโปรแกรมนี้เอาไว้นะครับ อ่า เปิดตรงนี้ไว้แล้ว จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ run ฮะ แต่ตอนนี้ผมขี้เกียจพิมพ์นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันต้องพิมพ์ใหม่เลย Windows เจ็ด ก็พิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาที่ run ตรงนี้ก็ได้ ก็กดโอเค ลืมไปครับ เอาใหม่ run นะครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ครับ กดโอเคเข้าไปครับ ไปที่ dot Minecraft ครับ แล้วไปตรง อ่า ตรงคำว่า bin นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงโฟลเดอร์ Minecraft jar นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Open with WinRAR ครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ลงครับ จากนั้นนะครับให้เอ้ยเลยจากนั้นนะครับ ให้คลุมไฟล์เอาไว้ครับ เราย่อครับ แล้วก็ลากมันเอาไว้ในนี้เลยนะครับ ลากไว้ในนี้เลยครับ อ่า จากนั้นเราก็สามารถลง mod ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมมี mod อยู่ในนี้แล้วนะครับ ก็เลย ไม่ต้องลงซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเกม Minecraft ให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะเข้าไปที่ World ของผม นี่ครับ แป๊บนึงนะครับ เพื่อประโยชน์ในการถ่ายทำนี่ครับ คือ mod Toomany Item ครับ แล้วก็สามารถปรับสภาพอากาศ เอ้ยไม่ใช่ ปรับโหมดครับ เป็น Survival Creative Adventure ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยน Rain Snow ให้เปิดหรือปิดก็ได้ สามารถ set time ให้กลายเป็น Sun คือรุ่งอรุณครับ กลางวัน แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะค่ำแล้วอ่ะ แล้วก็กลางคืน แล้วก็สามารถเพิ่มเลือดให้เต็มได้นะครับ ส่วน Item ที่มีมันก็เราไม่ต้องหาเองนะครับ แล้วก็สามารถ enchant ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นดาบ เปลี่ยนตรงนี้เป็นขวานก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอหา ยาเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนสักครู่นะครับ โอเค Time set ดีกว่า ง่ายดี โอเค นะครับ หลงทางแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดปรับ distance ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ Creative บ้านตูอยู่ไหนอ่ะ Where is my home ไม่เป็นไรครับ ช่างมันนะครับ ก็ขอจบการรายงานในการลง mod เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนพวก mod X-ray หรือว่า Generator หรือว่า Edit อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลงได้เหมือน Mods Toomany Item นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ